ขอน้อมน้อมและองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอกราบคารวะพระครู ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง กราบนมัสการหมู่สมณะทุกรูป อาเจริญธรรมแสงฤกษ์ดีนะทุกๆคน วันพฤหัสบดีที่แปด มกราคม พุทธศักราชสองพันหกสิบเก้า อากาศช่วงนี้ก็ หนาว หนาวลงหนาวขึ้น <laughs> หนาว เราดูดูเครื่องวัดสิบหกองศา ตอนตอนทว่าเช้าสิบห้านะ สูงขึ้นมาหนึ่งองศาเท่านั้นเองไปดูดูที่ต้นเสาเครื่องวัด สิบหกองศาเท่านั้น หนาวลม ไม่ใช่เฉพาะที่เรนูนะ <laughs> อันนี้มันชื่อเพลง เพลงเก่านานแล้ว เคยฟัง นักร้องดัง สอนคีรีศรีประจวบ จำเนื้อไม่ได้ จำเนื้อไม่ได้แล้วนะ <coughs> เดี๋ยวจะมี ชาดกทันยุคมานำเสนอแก้หนาว จะได้ อบอุ่น ไม่หนาว ถ้าใครไม่มา ฟังธรรมะเนี่ยจะหนาว <laughs> ไม่ไม่มีธรรมะจะหนาว <laughs> เออถ้ามีธรรมะเยอะๆเนี่ยจะไม่หนาว อ่าเดี๋ยวจะไม่จบนะเรื่องนี้คนทางจะยาวหน่อยนะเรื่องความเพียรเหมือนกันนะ ปีนี้ปีม้า ม้าแก้ว ม้าทองม้าแก้วเนี่ยนะ ใจกล้าอาจหาญปราบยักษ์ เพียรนักแม้ยักษ์ยอมพ่าย เพียรใช้ปัญญาทำลาย ฆ่าตายกิเลสทุกตัว เห็นว่า สิ่งที่ควรฆ่านี้ คุณใจบัวว่าอะไร สิ่งที่ควรฆ่า ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ฆ่าสัตว์ฆ่าปูฆ่าปลาอะไรนะ กิเลส กิเลสในใคร ในตัวเราเองนี่แหละตัวร้ายสำคัญ เพียรพร้อมปัญญานี่ชื่อเรื่องนะ ปัญญาวุธชาดก พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงเอ่ยปากกับภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งบังเกิดจิตย่อหย่อนในความเพียร เออสมัยนั้นก็มีภิกษุที่ท้อแท้ท้อถอยกัน เออ มี หย่อนในความเพียรนะนะ ดูก่อนภิกษุ จริงหรือที่บัดนี้เธอเป็นผู้มีความเพียรย่อหย่อนเสียแล้ว จริงพระเจ้าข้า ตอบยอมรับความจริงนะตอบมาตรงๆเลยนะ ดูก่อนภิกษุแม้ในโบราณกาล บัณฑิตทั้งหลายย่อมกระทำความเพียรในที่ที่ควรเพียร และเพียรอย่างยิ่ง จึงจะบรรลุถึงราชสมบัติได้ แล้วทรงเล่าเรื่องราวนั้น ในอดีตกาลครั้งที่พระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระอัครมเหสีทรงประสูติพระโอรส เหล่าราชสกุลจึงเลี้ยงฉลองบูชาพราหมณ์ให้อิ่มหนำด้วยอาหารอันประณีต แล้วสอบถามวาสนาบารมีของพระกุมาร พวกพราหมณ์ผู้ฉลาด ในการทายลักษณะจึงพากันทำนายว่า ทำนายลักษณะกุมารว่ามีบารมีมากน้อยแค่ไหนนะ ดูรูปร่างหน้าตาแล้วนะ ข้าแต่มหาราชเจ้า พระกุมารมีลักษณะสมบูรณ์ด้วยบุญญาธิการ ต่อไปภายภาคหน้าจะได้ครองราชสมบัติ จะมีชื่อเสียงลือกระฉ่อน ด้วยการใช้อาวุธห้าชนิด จะได้เป็นผู้เลิศยอดสูงสุดในชมพูทวีปนี้ มีบารมีเยอะนะ ชื่อเสียงกระฉ่อนเลื่องลือไปโด่งดังไกลนะ ด้วยเหตุแห่งคำทำนายนี้เอง พระกุมารจึงได้รับการขนานพระนามว่า ปัญจาวุธกุมาร คืออาวุธห้าชนิดนะ เมื่อเติบโตเมื่อเติบโตเจริญวัย รู้เดียงสาแล้ว มีพระชนมายุได้สิบหกพรรษา พระราชบิดาได้รับสั่งว่า ลูกรัก ถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะต้องไปร่ำเรียนศิลปศาสตร์ให้มากขึ้น กระหม่อมฉันจะไปเรียนในสำนักของใครดีพระเจ้าค่ะ เจ้าจงไปเรียนในสำนักอาจารย์ทิสาปาโมก ก็คืออาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังณกรุงตกศิลา แคว้นคันธระ จงนำทรัพย์นี้ไปเป็นค่าบูชา คุณแก่อาจารย์ด้วยนะ มีทรัพย์มาเป็นค่าตอบแทนในการเล่าเรียนด้วยนะ ไม่ใช่เรียนฟรีนะ เออ เขาอาจารย์ไม่สอนฟรีนะ ก็ได้ ค่า อันนี้ด้วยนะ ทรงพระราชทานทรัพย์หนึ่งพัน หลังจากนั้นปัญจาวุธกุมารก็ได้เสด็จไป ยังกรุงตกศิลา ทรงศึกษาวิชาศิลปะต่างๆร่ำเรียนอยู่จนกระทั่งสำเร็จการศึกษา ดังนั้นจึงได้กราบลาอาจารย์ เดินทางกลับคืนสู่กรุงพาราณสี ระหว่างทาง ขณะที่เสด็จมาถึงดงไม้ป่าใกล้หมู่บ้านตำบลหนึ่ง เป็นดงไม้ที่มียักษ์ ก็คือผู้มีจิตใจต่ำไร้ศีล ตนหนึ่งอาศัยอยู่ เออยักษ์นี่เขาเรียกเป็นตนนะไม่เรียกเป็นตัวเนาะ เรียกเป็นตนพวกยักษ์นี่อาศัยอยู่ที่ป่านะนะ คือคนจิตใจต่ำมาแหละไม่มีศีลนะไร้ศีลนั่นแหละคือพวกยักษ์ <coughs> พวกชาวบ้านพอเห็นพระกุมารหยุดพักอยู่ที่ปากดงไม้นั้น จึงพากันห้ามปราม พอหนุ่มน้อย ท่านอย่าเข้าไปใกล้ดงไม้นั้นเพราะมียักษ์ชื่อ สิเลส สิเลสะโลมะนะ อยู่ในนั้น มันมักจะฆ่าคนที่มันพบเห็น มามากต่อมากแล้ว ยักษ์ตนนี้นะเจอใครไม่ได้เป็นฆ่าเลยนะ เออไม่ไว้หน้าชื่อสิเลสะโลมะ คำเตือนนี้ทำให้ปัญจาวุธกุมาร ระวังพระองค์มากขึ้นมุ่งเข้าสู่ดงไม้ เข้าสู่ดงไม้นั้นอย่างองอาจ ดุจพญาราชสีห์ที่ปราศจาก ความครั่นคร้ามฉะนั้น พอเข้าถึง กลางดงไม้ ก็พบกับ ทะเลสาโลมยักษ์ ขวางทางอยู่มันแปลงกายให้ตัวสูงเท่าลำตาล หัวโตเท่า เรือนยอด ลูกตาแต่ละข้าง ขนาดเท่าล้อเกวียน แปลงกายได้ยักษ์ตัวนี้เนาะ <laughs> แค่ดูลูกตาเนี่ยก็โอ้ยพิลึกพิลั่นเลยนะพิลึกพิลือแล้วนะเท่าล้อเกวียน <laughs> วงล้อเกวียน <laughs> ตามใหญ่มากนะ เขี้ยวใหญ่ทั้งสองข้างขนาด หัวปลีตูม หัวปลีกล้วย เขี้ยวมันนะเขี้ยวยักษ์โอ้โหใหญ่มาก หน้าขาว ท้องด่าง มือเท้าเขียว มันส่งเสียงดังราวกับฟ้าคำรามว่า หยุด เจ้าจะไปไหนไม่ได้ เจ้าจะต้องเป็นอาหารอโนชะของข้า เจอ กุมารเนี่ยนะเมื่อกล่าวไปในยักษ์นะ จะต้องเสร็จข้าแน่เป็นอาหารเนี่ยมันกินมันกินคนเขากินมนุษย์นี่ยักษ์เนี่ยนะ พระกุมารไม่ได้สะทกสะท้านเลย ตวาดเสียงดังกลับไปบ้างแหม เจ้ายักษ์ชั่ว หากเรากลัวเจ้า เราก็ไม่กล้าเข้ามา เมื่อเราเข้ามาย่อมไม่กลัวเจ้า เรามีอาวุธเตรียมพร้อมอยู่แล้วที่จะกำจัดเจ้าเสียเดี๋ยวนี้แหละ กล่าวจบ ก็หยิบอาวุธอย่างแรกคือลูกศรขึ้นพาดสายธนู ยิงออกไปอย่างรวดเร็ว รุนแรง ลูกศรพุ่งไปติดอยู่กับ ลูกศรพุ่งไปติดอยู่ตามขนตัวของยักษ์ ไม่อาจชำแรกถึงเนื้อหนังของมันได้ เอฟ สิบหก บินผ่านมาพอดี ยิงลูกศรไปไม่ใช่ เอฟ สิบหก มานะไม่ปล่อย เอฟ สิบหก ไปนะแค่ยิงลูกศรเนี่ยนะ ไปถูก ถูกขนมันนะ ถูกขนยักษ์ เอฟ สิบหก นี่ไปหย่อนไข่ที่ไหนนะหรือว่าว่าแค่ซ้อมบิน พระกุมาร จึงยิงลูกศรไปอีก ติดติดกันดอกดอกเหล้า สิ้นลูกศรไปห้าสิบดอก โอ้ทุกๆดอกติดอยู่ที่ขนตัวของยักษ์เท่านั้น โอ้ไป ติดแงกอยู่ที่ขนของยักษ์ไม่ทะลุถึงเนื้อหนังมาเลยนะ โอ้ ลูกศรที่ยิงไปห้าสิบดอก ยักษ์หัวร่อชอบใจ สลัดลูกศรทั้งหมด ปลิวกระเด็นไปสิ้นแล้ว สาวเท้าตรงรี่เข้าหาทันที พระกุมารมิได้หวาดหวั่นแต่ประการใด ชักพระขรรค์ ยาวสามสิบสามนิ้ว ออกมาฟันใส่ยักษ์สุดกำลัง แต่ก็ติดที่ขนของยักษ์ อีกแล้วนะ ไม่ระคายถึงหนังของมันเลย พระขรรค์ไปเนี่ยฟันกันไปนะ เออไปติดที่ขนนั่นแหละนะ ไม่ไม่ถึงเนื้อหนังมาเลย เออ ขนนี่มันก็ป้องกันตัวมันได้หนังหนังเหนียวอะในยักษ์เนี่ยนะ พระกุมาร จึงซัดหอก อ่าซัดออกไป แล้วหอกก็ซัดก็ แล้วหอกซัดก็พุ่งไปติดอยู่ที่ขนของตัวยักษ์อย่างนี้ พระกุมารเห็นว่าขนของยักษ์ตนนี้เหนียวแน่นนักนะ เออ ขน ขนขนมันป้องกันอาวุธได้ไหม ฉะนั้น จึงใช้ตะบองฟาดใส่ยักษ์เต็มแรง แต่ตะบองก็ ติดแน่นอยู่ที่ขนของยักษ์อีก แม้เป็นเช่นนั้นพระกุมารก็ไม่ได้หวาดกลัวใดๆเลย กลับถาโถมเข้าหายักษ์ ระดมเตะด้วยเท้าซ้ายขวา <laughs> เข้าไปประชิดตัวเตะซ้ายเตะขวาเลยนะ ชกด้วยหมัดทั้งสองข้าง แต่แต่ว่ามือทั้ง แต่ถ้าว่ามือเท้าทั้งสี่ ล้วนติดหนึบอยู่กับขนของยักษ์ทั้งหมด เออ เตะไปก็ติดขน ชกไปในหมัดก็ติดอยู่ที่ขนนั่นเลยนะ ไม่ถึงตัวมันเลยนะ นี่ พระกุมารจึงใช้ศีรษะกระแทกใส่ยักษ์ เต็มเหนียวนะ ใช้ทั้งมือทั้งเท้าทั้งหัวเลยนะ เออ คราวนี้ศีรษะก็ติดเข้าไปด้วยติดอีกแล้วนะ ร่างของพระกุมาร จึงติดตรึง ห้อยต่องแต่งอยู่กับขนของยักษ์ ตัวใหญ่เนาะ แต่ปัญจาวุธกุมาร ยังคงไม่ครั่นคราม ยังเพียรพยายามดิ้นรนต่อสู้อยู่อีก สิเลสะโลมยักษ์ เห็นเช่นนั้นแล้ว สลดใจยิ่งนักเกิดความรู้สึกนิยมชมชื่น ในหนุ่มน้อยนี้ขึ้นมาทันทีคิดว่า ข้าเคยฆ่าคนมามากแล้ว แต่ยังไม่เคยเห็นมนุษย์แม้สักคนเดียวเลยที่มีความเพียร และความกล้าหาญอย่างนี้ มนุษย์ผู้นี้ย่อมยอด มนุษย์ผู้นี้เยี่ยมยอด กว่าใครๆเป็นดุจพญาราชสีห์ในหมู่สัตว์ทั้งหลาย มิใช่มนุษย์ธรรมดาแน่ แม้ถูกฆ่าจับไว้ได้แล้วนะ ก็ไม่มีอาการสะดุ้งหวาดกลัวเลย เหตุใดหนอ เจ้ามนุษย์นี้จึงไม่กลัว อดสงสัยไม่ได้นะ ยักษ์จึงถามออกไปว่า เจ้าหนุ่มน้อย ทำไมเจ้าจึงไม่กลัวตาย อืมทำไม กล้านักนะกล้าหาญนักนะไม่ไม่กลัวตายนะ ก็แล้วทำไมเราจะต้องกลัวตายด้วยเล่า เพราะชีวิตหนึ่งย่อมมีความตายแน่นอนอยู่แล้วนะ อีกอย่างหนึ่ง ก็เพราะในร่างกายของเรามี วชิราวุธ หมายถึง มีปัญญาญาณเป็นอาวุธ เออ อ๋อวชิราวุธนี่คือ มีปัญญา ปัญญาเนี่ยเป็นอาวุธนะ หากเจ้ากินเราเข้าไป อาวุธนั้นจะบาดไส้พุงของเจ้าให้ขาดสะบั้น ทำให้เจ้าถึงแก่ความตาย ฉะนั้น ทั้งเจ้าและเราก็ต้องตายด้วยกันทั้งสองคน <laughs> เออ กินเออ นะ นายก็ตายแล้ว โดน อาวุธนี่นะ บาดไส้บาดพุงนะ ตายทั้งคู่นะ คนกินยักษ์กินก็ตาย คนที่ถูกกินก็ตายกันเนาะ เออ ยักษ์ได้ฟังคำตอบที่หนักแน่นห้าวหาญแล้ว ทำให้ต้องครุ่นคิดอยู่ในใจ เอสงสัย มาในไม้ไหนเนี่ยนะเออ มาที่ท่าไหนเนี่ยนะมาเนี่ยแบบนี้พูดแบบนี้นะ ดูท่าทางแล้วเจ้าหนุ่มน้อยนี้คงพูดจริง หากข้ากินมนุษย์เช่นนี้ เข้าไปในท้อง กระเพาะของข้าคงย่อยไม่ได้ ข้าอาจต้องตายฉะนั้นข้าควรปล่อยมันไปสักคน <laughs> เออยักษ์ก็กลัวตายกันเนาะขืนกินเข้าไปตัวเองก็ตาย เออ เออคนถูกกินก็ตายแล้วนะ เออรักชีวิตเหมือนกันนะ มันกลัวตายยักษ์นี่นะ คิดแล้วก็เอ่ยปาก ไปว่านะ เจ้าหนุ่มน้อย วันนี้ข้าใจดี ข้าไม่คิดจะกินเจ้าแล้ว ถ้ายังจะปล่อย ทั้งยังจะปล่อยเจ้า ให้พ้นจากเงื้อมมือข้าอีกด้วย เจ้าจงไปเถิด กลับไปหาญาติมิตร พวกเขาจะได้ดีใจ กลับไปเลยนะกลับไปหาญาติพี่น้องนะญาติมิตรเลยนะ ว่าแล้ว ก็ปล่อยตัวปัญจาวุธกุมาร พระกุมารนึกภูมิใจในปัญญาญาณของตน และเห็นว่ายักษ์ตนนี้ ยังพอมีจิตใจที่จะอบรมสั่งสอนได้ จึงเพียรที่จะกล่าวกับยักษ์ว่า ดูก่อนยักษ์ เราปลอดภัยแล้ว แต่เจ้าสิ ยังตกอยู่ในอันตราย ก็เพราะได้กระทำอกุศลไว้มากมาย จึงต้องเกิดเป็นยักษ์ อบรมสั่งสอนยักษ์นะ เป็นผู้ร้ายกาจ มีมืออาบด้วยเลือดมีปากเปื้อนอาหารที่เป็นเนื้อหนังของคนอื่น ชาตินี้ หากเจ้ายังกระทำอกุศลอยู่อีก อนาคตก็จะมีแต่ความมืดมนด้วยผลบาป เพราะขึ้นชื่อว่า กรรมชั่ว คือ การทำชีวิตคนและสัตว์ให้ตายไป ผู้ทำกรรมชั่วนั้นย่อมเกิดในนรก คือ เร่าร้อนใจนะ สภาพนรกคือเร่าร้อนใจ เกิดเป็นเดรัจฉาน มืดมัวโง่เขลา เกิดเป็นเปรต คือละโมบหิวกระหาย และเกิดเป็นอสุรกาย คือสะดุ้งหวาดกลัว แล้วจะไปเป็นแล้วจะเป็นผู้ที่มีอายุสั้นด้วยนะ กิน ผิดศีลข้อที่หนึ่งนะฆ่าคนด้วยกินเนื้อเขาด้วยอะไรต่างๆเนี่ย เกิดมีทางไปทางเสื่อมต่ำนะ พระกุมารได้ฟัง พระกุมารได้แสดงโทษของการผิดศีลห้า ขู่ยักษ์ ด้วยผลกรรม อันเป็นบาปต่างๆเมื่อทรมานยักษ์ให้หมดพยศได้แล้ว จึงชักจูงให้ดำรงอยู่ในศีลห้า กล่าวถึงคุณและผลบุญของการถือศีล กระทำยักษ์คือผู้มีจิตใจต่ำไร้ศีลให้กลายเป็นเทวดา คือผู้มีใจสูงมีศีล นะเห็นว่าเทวดานี่คือผู้มีใจสูงแล้วก็มีศีลกำกับด้วยนะ ส่วนยักษ์นี่คือผู้มีจิตใจต่ำและก็ไร้ศีลคือไม่มีศีลนะนะยักษ์ยักษ์นะ เฝ้าอยู่ที่ดงไม้นั้นด้วยความไม่ประมาทในธรรมสืบไป ครั้นพระกุมารออกพ้นจากดงไม้นั้นแล้ว ได้ประกาศแก่ชาวบ้านทั้งหลายที่ปากดง ปากที่ปากดงนะ มีปากทางเนี่ยเข้าดงเนี่ยประกาศนั่นเลยนะ ให้รู้ความจริงทั่วกันแล้ว ก็เสด็จสู่กรุงพาราณสี เข้าเฝ้าพระราชบิดาและพระราชมารดา การต่อมาก็ได้ขึ้นครองราชย์ ทรงปกครองประชาราษฎร์โดยธรรม ทรงบำเพ็ญบุญต่างๆมีทานเป็นต้น พระศาสดาตรัสเล่าถึงตรงนี้แล้ว ทรงบอกให้ภิกษุรูปนั้นรู้ว่า ยักษ์ในครั้งนั้นได้มาเป็น ใคร เดาดูสิ โยมแดงไปไหน เดาถูกเปล่า โยมแดงมักจะเดาแม่นนะ คราวนี้จะเป็นยังไงเรื่องนี้เดาถูกไหมยักษ์ได้มาเป็นใครในในยุคของพระเจ้า พระเทวทัตเหรอ ผิดซะแล้ว ใคร พระนนท์เหรอ พระ พระอานนท์ไม่ ไปเป็นยักษ์นะพระอานนท์นะ ได้มาเป็น องคุลิมานในบัดนี้ เออ ส่วนปัญจาวุธกุมารได้มาเป็นอันนี้คงเดาไม่ยากเนาะ แต่เป็นเราตถาคตนี้เอง ปราบยักษ์ได้ด้วยปัญญานะ แล้วทรงแสดงธรรมเตือนสติอีก ผู้ใดมีจิตไม่ท้อถอย มีใจไม่หดหู่ กระทำกุศลให้มาก เพื่อการบรรลุธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะ คือกิเลสที่ผูกใจให้ติดอยู่ในกามในภพในทิฏฐิ ในอวิชชา ผู้นั้นย่อมบรรลุธรรมเป็นที่สิ้นสังโยชน์ สังโยชน์ก็คือกิเลสที่ผูกมัดใจไว้กับทุกข์ ทั้งปวงได้โดยลำดับ ทรงอบรมสั่งสอนแล้ว ก็ได้ประกาศอริยสัจสี่ ครั้นจบสัจธรรมนี้ ภิกษุผู้หย่อนเพียรรูปนั้น ก็ได้เข้าถึงซึ่งความชัดแจ้ง ได้บรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งแล้ว โอ้ พอฟัง เรื่องเล่าในอดีต บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เลยเนาะ ทั้งที่หย่อนความเพียรอยู่นะ ท้อแท้ท้อถอยอยู่แท้ๆโอ้พลิกเลยนะ พลิกหน้ามือเป็นหลังมือเอ้ย หลังมือเป็นหน้ามือเลยนะ โอ้ภิกษุรูปนี้นะ บรรลุธรรมเลยโอ้ คุ้มเลยนะพระเจ้าเล่าอดีตให้ฟังเนี่ย ผู้รวบรวมมาก็ณวามพุทธ พระไตรปิฎกเล่มยี่สิบเจ็ดข้อห้าสิบห้า อรรถกถาแปลเล่ม ห้าสิบหกหน้าแปดสิบสาม นะ ก็ เป็นคนมีบารมีมานะแต่เกิดนะเนาะ ดูให้พราหมณ์มาทำนายทายทักแล้วเนี่ย ก็ เป็นคนที่ไม่เหมือน เป็นลูกกษัตริย์อะ แต่ไม่ไม่เหมือนคนทั่วไปนะ มี เป็นคนที่มีความเพียรอันเลิศ แล้วก็ ขยันหมั่นเพียรจนจบการศึกษานะ คือมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในความรู้สติปัญญาตัวเองไม่ไม่กลัวอะไรขนาดยักษ์ ยักษ์จะจับไปกินยังไม่กลัวเลยเนาะ เออ รู้รู้รู้แล้วยักษ์ยักษ์นี่คือ มันแปลงกายได้นะคนนี่แหละมันแปลงกายแปลงกายทางทางจิตอะ จิตอะจิตมัน โหดเหี้ยมโหดเหี้ยมมากนะ <coughs> พวกยักษ์นี่นะ ตาตา ตาเท่าล้อเกวียน <laughs> โอ้โห ตัวตัวมันใหญ่มันสูงมากนะ เออโอ้ตัวมันใหญ่มากยักษ์นี่นะ อืม เออกินเจอคนก็ ฆ่ากินหมดนะตัวสูงเท่าเท่าลำตาล นะหัวเท่าเรือนยอด <laughs> นะโอ้ตัวแปลงแปลงกายได้เป็นตัวใหญ่มากนะยักษ์นี่นะ เนี่ยเวลา เจอคนที่ใจเป็นยักษ์เนี่ยจะดุนะ ขี้โกรธขี้โมโห เอาใจร้อนเอาแต่ใจตัวเอง ชอบเบียดเบียนคนอื่นนะ ใครกล้าเข้าใกล้ ปัญปัญจาวุธนี่กล้ากล้าเข้าหานะ เออกล้ากล้าสู้หน้านะใครใครก็โดนจับกินหมดแล้วนะ แต่ ปัญจาวุธกุมารเนี่ยไม่กลัวเลยนะ ว่า ปราบยักษ์ได้อบรม แต่ว่าเคยเคยชนะกันมาก่อนแล้วนะแล้วในในชาตินี้ก็ ไอ้ ยักษ์ตัวนี้ก็เป็นคนคุริมารนะก็ได้ ได้ปัญจาวุธมา มา ชาติก่อนเป็นปัญจาวุธไหม เป็นโอรสเนี่ยตอนนี้มามาเป็นพระเจ้าก็มาปราบองคุลิมานนี่เหมือนกัน องคุลิมานก็โจรเนี่ยนะ คืออดีตยักษ์นี่แหละนะก็มาถูกพระเจ้าปราบอย่างกันนะ เคยปราบกันมาแล้วเออถึงว่าสั่งสมมานะก็จะปราบยังไงใช้ใช้ปัญญาเนี่ยใช้ใช้คำพูดเนี่ยนะ ตอนเป็นกุมารนี่ พระเจ้าพูดสั้นๆแค่นั้น เราหยุดแล้ว
แต่ท่านยัง
แต่ท่านยังไม่หยุดนี่แค่นี้นะโอ้ องคุลิมาน ฟังแล้วเข้าใจเลยนะเกิด ปัญญาเลยรู้แจ้งเลย เอ่อตอนแรกตอนแรกยังไม่เข้าใจนะเอ๊ะ สมณะ พูดว่าเราหยุดแล้ว ทำไมเดินไปอยู่นะก้าวเขาเดินไปอยู่เนี่ย ไอ้หยุดไม่ใช่ หยุดตื้นๆคำว่าหยุดนี่นะ มันลึกซึ้ง หยุดจากการเบียดเบียนคนอื่นแล้ว บิดหยุดจากการเข็นฆ่าแล้วเนี่ยนะเนี่ยหยุดทำบาปแล้วทำชั่วแล้วเนี่ยคือหยุดนะ แล้วมามองดูเราเองนะ เราหยุดมาบ้างหรือยัง แบบองคุลิมาน <laughs> หยุดมาบ้างแล้วนะ เออหยุดบ้างแล้วแต่ยังหยุดไม่หมดนะ หยุดเอาเนื้อเพื่อนมาลงกระเพาะ แล้วเนาะ เเห็น เห็นกุ้งเห็นปลา เห็น สัตว์ต่างๆกบ ปูปลากุ้งหอยเนาะ เออ เราก็เห็นเป็นเพื่อนกันไม่เห็นเป็น อาหารอะไร เนี่ยเราก็ไม่เบียดเบียนนี่หยุดแล้วนะหยุดในการเบียดเบียนสัตว์ต่างๆนะ มันสั้นกันเนี่ย นะนี่ก็เป็นอุทาหรณ์เนาะ เรื่องนี้เอ่อต้องใช้ปัญญาที่จะเข็นฆ่า กิเลส กิเลสมันกลัวปัญญานะ เอ่อเหมือนความความมืดมันกลัวแสงสว่างมันกลัว พวกผีพวกมารเนี่ย มันกลัวมันกลัวปัญญา นะถ้ารู้ทันมันนะ มันจะหลบหน้าเนี่ยนะเออ เนี่ย กลัว ต้องรู้ทันมัน อย่าให้กิเลสมันหลอกล่อ <laughs> ตะล่อมไปตะล่อมมาอ้าวหลงกลมันแล้วนะเออเราหลงกลมาหลายชาติแล้วนะ อันนี้เอาชนะมันบ้างเอาชนะรู้ทันมันนะ เดี๋ยวให้มันหลอกเราไปสู่ทุกข์ได้ เอาชนะทุกข์ได้ โดยการเอาชนะกิเลส ในใจตนเองไม่ใช่ชนะกิเลสคนอื่น <laughs> หมดเวลา เวลาหมดซะแล้ววันนี้ ชาดกแก้หนาว <laughs> หายหนาวใช่ไหม ว่ายังยิ่งหนาวเพิ่มขึ้นเปล่า <laughs> หายหนาวกันนะเจริญธรรม